สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมฝันต่องวดพ่อสุบันครับงวดวันที่ สิบ งวดวันที่หนึ่งกุมภา หกเจ็ดครับผม ฝันต่องวดครับงวดที่แล้วพ่อเพิ่นถือ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เก้าครับงวดที่แล้วถือกันหลายคนแล้วก็ มื้อนี้ครับพ่อเพิ่นฝันต่องวดครับเพิ่นฝันอีกแล้วครับ เพิ่นฝันคืนวันโกน เพิ่นฝันคืนวันโกนก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางครับความฝันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำผู้ใดมักก็เข้ามาฟังถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ครับผมย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนตัวเลขสิถือหรือบ่ถือสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้หรอกครับว่าตัวเลขมันสิมาตัวใดมันสิเข้าตัวใด ก็บ่มีผู้ใดบอกได้แต่ว่าพอเพิ่นฝันเพิ่นก็อยากเอามาเว้าสู่ฟังเพิ่นอยากให้บ่าวหน่อง เป็นสะพานบุญให้ทุกคนได้รับโชค พอเพิ่นว่าเกิดมาแปดสิบ แปดสิบกว่าละ บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อหรือว่าพ่อสิถือเลขอีกบ่บ่าวเนาะเพิ่นว่าจังซี่นะหรือว่าทุกคนสิถือเลขนำพ่อเพิ่นบ่าวหน่องก็บ่ฮู้คือกันแล้วตัวนี้ ก็ฟังเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง เพิ่นฝันคืนวันโกนเพิ่นบอกว่า คืนนั้น เหมือนกับบ้านเพิ่นจัดงานบวช จัดงานบวช บ่ได้บวชให้ไผเพิ่นว่า จัดงานบวชเจ้าของนี่ล่ะเพิ่นว่าจัดงานบวชพ่อเองนี่ล่ะ เกิดมาแปดสิบปีล่ะ บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อว่าซั่น บ่าวน้องว่าห่วย มันเป็นฝันดีเด้พ่อแล้วมาฝันคืนวันโกนมันก็สิขวบมามันก็เป็นวันพระจังซี่นะ บ่าวน้องว่าบ่แน่เด้พ่ออาจสิได้รับโชคก็ได้หรืออีหยังจักอย่างก็ได้ มันก็เป็นไปได้เบิดบ่าวน้องบอกเพิ่นสินะ บัดนี้บ่าวน้องได้ถามว่าในความฝันนั้นเป็นจังไดเนี่ย เพิ่นว่า เพิ่นเพิ่นได้ฝันเพิ่นได้กองบวชบักงามงามเลยเด้กองบวชอย่างงามเลยเพิ่นว่า บัดนี้ ก็นั่งรถ ก็นั่งรถของพ่อนั่นล่ะ นั่งรถ ไปบวชอยู่วัดแล้วก็แห่ แห่รอบโบสถ์เพิ่นว่านั่งรถคันนั้นล่ะแห่รอบโบสถ์ คนก็ดีใจ คนก็แสดงความดีใจนำหลายแฮงเพิ่นว่ามีคนมาซอยงานหลายแฮงทั้งทั้งคนฮู้จักทั้งคนบ่ฮู้จักพ่อก็แปลกว่าเป็นหยัง ขนาดคนบ่ฮู้จักพ่อเพิ่นก็ยังมาร่วมแสดงความดีใจนำพ่อเลยว่าซั่น พ่อก็เลยว่าโอ้ย นอนฝันจนบ่อยากตื่นพุ่นล่ะมันมันเป็นปลื้มปลื้มใจแฮงว่าซั่น นั่งรถอ้อมโบสถ์แล้วก็ พอ เวียนครบแล้ว ก็มาขึ้นโบสถ์บวชเพิ่นว่า แล้วพ่อก็มายืนอยู่อยู่อยู่หน้าโบสถ์ แล้วพ่อก็ตื่นขึ้น พ่อก็เลยเอ๊ะ มันสิมาเลขตัวใดพ่อก็บ่ฮู้คือกันเด้อแต่ว่า พ่อเรา ส่งเลขให้บ่าวหน่อง ส่งเลขให้บ่าวหน่อง เพิ่นเขียนมาให้ เพิ่นบอกว่า เลขอัน เก้าเจ็ดพ่อก็ยังมักอยู่เด้อเพิ่นว่า เก้าเจ็ดพ่อก็ยังมักอยู่แต่ว่า เปลี่ยนจากเก้าเป็นหก เปลี่ยนจากเก้าเป็นหก เก้าเจ็ดมันก็ต้องเป็นหกเจ็ดทีเนาะ หกเจ็ด หกเจ็ดแล้วก็งวดมันก็ออกมาแล้วหกหนึ่ง ว่าลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่ง หกเจ็ด ลองเบิ่งงวดนี้เพิ่นว่า เปลี่ยนจากเก้าเป็นหกเพิ่นว่าซี่นะแล้วก็ส่วนตัวเลขที่พอเราเขียนให้ เราเขียนให้บ่าวหน่อง เพราะเราเราบอกว่าพอซื้อแล้วเด้ พอซื้อไว้ หลายบาทแล้ว พอซื้อทั้งอายุพอแปดสิบ แปดศูนย์พ่อก็ซื้อไว้แล้วแล้วก็พ่อก็ซื้อทั้ง เมดสุโตที่พ่อเอาให้เจ้าเบิ่งนี่ล่ะเพิ่นว่าซี่นะ พอเพิ่นเขียนให้นะครับเลขสามโตเพิ่นเขียนให้สามหางเลขสองโตเพิ่นเขียนให้สามหาง แล้วก็ทะเบียนรถพอเอาทะเบียนรถพอก่อนทะเบียนรถพอสามศูนย์เจ็ดแปดครับ สามศูนย์เจ็ดแปด นี่คือ ทะเบียนรถพอที่เพิ่นขี่ รอบโบสถ์ สามศูนย์เจ็ดแปด เลขพอเพิ่นเขียนให้ สองศูนย์แปด สองแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง เลขสองตัวเพิ่นเขียนให้แปดหนึ่งแปดสองแล้วก็หกเจ็ด ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับผม ฟังไว้เบิ่งไว้เป็นแนวทาง มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับบ่าวหน่องก็ เป็นแค่โตแทนเป็นแค่โต กระจายบุญให้ทุกคนได้รับโชคกันได้รับฟังกันมักบ่มักลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งเลขพ่อสุบันครับพ่อสุบันคนฝันแม่นครับ เพิ่นถือเลขให้เลขมานี่ถือมาหลายงวดแล้วครับ บ่ต้องนับดอกว่าจักงวด ฮู้แต่ว่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็คงจะฮู้ว่าพ่อเพิ่นฝันแม่น และเพิ่นก็ให้เลขแม่นนำ ทั้งสองตัวสามตัวก็ถือมาแล้ว งวดนี้บ่แน่ครับ อาจสิได้รับโชคใหญ่ไปนำพ่อเพิ่นก็ได้ จังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนบ่าวหน่องก็จะไปตาม เลขแม่วาด เลขแม่วาดเลขหลายๆคนที่เพิ่นให้ถืองวดวังหัน งวดนี้ เฮาก็ยังมารับโชคกันคือเก่าคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนครับเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะขอเลขไอ้ไข่ขอเลขหลวงปู่สวง เลขหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนบ่าวหน่องยังพันได้ไปงวดวังหันบ่าวหน่องให้ตามเลขเก่า เก้าเจ็ดหนึ่ง หลายคนถือครับเก้าเจ็ดหนึ่งถือทั้งบนทั้งล่างเก้าเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งบ่าวหน่องแตกเลขออกไปให้แปลเลขออกไปให้ แต่งวดนี้สิเป็นตัวใดเดี๋ยวค่อยติดตามครับ แล้วก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปส่องเลข กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องครับมีคนมาจุดธูปขอปู่กันหลายแล้ว เดี๋ยวจะไปส่องเบิ่งกันงวดที่แล้วพาไปส่องเลขกับเขาเจ็ดเก้า ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็อาจจะเห็นนะครับเนาะหลวงปู่ให้โชคตลอดครับ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดนี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องได้เลข มาบ่าวหน่องสิฝากเอามาเว้าลงคลิปให้ให้ฟังนะครับเนาะแล้วก็ ของคนที่เพิ่นเคยให้มาแล้วบ่าวหน่องบ่ได้เว้าเดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาเว้าเว้าต่องวดให้ฟัง จังใดก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่านะครับบ่าวหน่องก็ ดีใจครับที่มีกำลังใจล้นหลามครับ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดนี้ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ด งวดที่สองของปี เดี๋ยวมารับโชคไปนำกันนะมาย้ำเลขพ่ออีกรอบนึงครับผม เลขพ่อสุบัน เขียนให้ สองศูนย์แปด สองแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดสองแล้วก็หกเจ็ดครับ ทะเบียนรถสามศูนย์เจ็ดแปด ทะเบียนรถสามศูนย์เจ็ดแปด เอามารับโชคไปนำกันทั้งสามตัวบนแล้วก็ สองตัวล่าง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียง ช่องแนวทางช่องน้อยๆช่องหนึ่ง นะครับเนาะ หลายคนก็ มักบ่าวหน่องเว้าหลายคนก็บ่มักบ่าวหน่องเว้า คนมักเขาก็ได้โชคคนบ่มัก บ่เคยได้โชคจักเทื่อดอก จังใดขอให้ทุกคน จงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยมีเงินใส่บ่ขาดมือได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จ คิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามเข้ามา พูดไม่ดีคิดไม่ดี ทำไม่ดี ไม่มีอะไรดีเข้ามาแน่นอนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ